The Legend of Futian ตอนที่ 1679 การกลับมา เย่ฟู่เทียนยกถ้วยของเขาไปทางนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลหยวนหยางและกล่าวว่าข้าจะไปที่ตระกูลหยวนหยางเพื่อดูว่ามีโอกาสหรือไม่ ทั้งสองยกถ้วยของตนเข้าหากันเย่ฟู่เทียนบอกผู้คนจากตระกูลเสี่ยวว่าข้าจะไปปิ้งขนมปังสัก 2-3 ชิ้น ข้าจะไปที่นั่นกับอาจารย์ของข้าเสี่ยวมู่อยู่กล่าวขณะที่เธอยืนขึ้นพร้อมกับถ้วยสุราของเธอ เสี่ยวตันเห็นว่าเสี่ยวมู่อยู่รุกเป็นอย่างไรและพยักหน้าเล็กน้อยเย่ฟู่เทียนเต็มใจที่จะใกล้ชิดกับตระกูลเสี่ยว เสี่ยวมู่อยู่เป็นสะพานเชื่อมที่ดีระหว่างพวกเขานอกจากนี้เสี่ยวมู่อยู่ยังเคารพเย่ฟู่เทียนมากแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นอาจารย์และศิษย์มาเป็นเวลานานแต่ก็เข้ากันได้ค่อนข้างดี เย่ฟู่เทียนต้องการปฏิเสธเธอท้ายที่สุดแล้วเสี่ยวมู่อยู่มีสถานะเป็นเทพธิดาของตระกูลเสี่ยวอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรเมื่อเห็นเสี่ยวตันพยักหน้า ทั้งสองคนยืนขึ้นพร้อมกันเสี่ยวมู่อยู่ตามมาข้างเย่ฟู่เทียนทันใดนั้นหลายคนก็มองมาที่พวกเขา เย่ฟู่เทียนเดินไปที่บริเวณที่ตระกูลหยวนหยางอยู่หยวนหงลุกขึ้นนั่งทันทีและพูดว่าเจ้าสามารถนั่งที่นี่ได้ คนที่อยู่ข้างๆเขาให้ความร่วมมือและยืนขึ้น เย่ฟู่เทียนไม่ปฏิเสธข้อเสนอและนั่งลงเสี่ยวมู่อยู่นั่งลงข้างหลังเขานั่นทำให้หลายคนค่อนข้างตกใจ เสี่ยวมู่อยู่ไม่มีสถานะปกติอีกต่อไปแต่เธอก็เต็มใจรับบทบาทสนับสนุนในขณะนี้ดูเหมือนว่าความเคารพของเธอที่มีต่อเย่ฟู่เทียนจะมาจากส่วนลึกของหัวใจของเธอ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่เจ้าทำในสุสานของเหล่าทวยเทพข้ามาเพื่ออวยพรให้พวกเจ้าทุกคนโดยเฉพาะเย่ฟู่เทียนยิ้มขณะยกถ้วยขึ้นเข้าหา ข้ายังต้องการช่วยอาจารย์ของข้าแสดงความกตัญญูด้วยเสี่ยวมู่อยู่ปฏิบัติตามการกระทำของเย่ฟู่เทียน ผู้อาวุโสของตระกูลหยวนอย่างยิ้มในขณะที่เขาพยักหน้าถ้าพวกเขาไม่ใช่อาจารย์และศิษย์ทั้งสองคนก็ดูเหมือนเป็นคู่ที่ดี ท่านเย่เทพธิดาเป็นศิษย์คนแรกของเจ้าหรือไม่ผู้อาวุโสของตระกูลหยวนหยางถาม เธอควรเป็นศิษย์คนแรกอย่างตั้งใจของข้าเย่ฟู่เทียนพยักหน้าขณะที่เขาพูดอย่างไรก็ตามกับศิษย์อย่างมู่อยู่จู่ๆข้าก็มีความต้องการที่จะรับศิษย์เพิ่มเข้าไปอีก ข้าทราบแล้วลูกศิษย์หญิงหยวนหงหัวเราะในขณะที่เขาพูดสอดจากด้านข้าง ไม่ข้าอาจจะตั้งสำนักขึ้นเมื่อข้ากลับไปยังอาณาจักรอาณาสวรรค์ในอนาคตข้าจะกระจายเส้นทางและคำสอนของข้าการรับศิษย์เป็นหมู่เป็นความสุขที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตมิใช่หรือเย่ฟู่เทียนพูดกึ่งติดตลก สำนักหยวนหงตกใจเล็กน้อยความสามารถของเย่ฟู่เทียนยังค่อนข้างอ่อนแอ หากพวกเขาอยู่ในอาณาจักรกล้องของ 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ความสามารถในการต่อสู้ของเย่ฟู่เทียนในปัจจุบันก็เพียงพอที่จะปกครองอาณาจักร อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะก่อตั้งสำนักใน1 ใน 9ภูมิภาคสูงสุด มันจะเป็นสำนักขนาดเล็กอย่างมากที่สุดข้าจะเข้าร่วมกับกลุ่มอื่นๆของอาณาจักรอาณาสวรรค์ท้ายที่สุดข้าคุ้นเคยกับพวกเขาข้าสามารถลากเสี่ยวมู่อยู่ไปพร้อมๆเพื่อรวมตำแหน่งของข้าได้เย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างไม่ตั้งใจ นั่นก็เป็นไปได้หยวนหงพอยักหน้า อย่างไรก็ตามข้าเพิ่งพูดไปอย่างนั้นถ้าข้าตั้งสำนักขึ้นมาจริงๆและต้องการรับสิทธิ์ในอนาคตตระกูลหยวนหยางต้องส่งศิษย์ 2-3 คนที่มีศักยภาพดีมาให้ข้าดีที่สุดคือเธอก็รู้เย่ฟู่เทียนพูดพลางรีตาลง การแสดงออกของหยวนหงมืดลงชื่อเสียงของเด็กคนนี้ได้กระจายไปทั่วอาณาจักรแต่เขาไม่รู้ว่าจะสนใจภาพลักษณ์ของเขาอย่างไร เอาล่ะข้าจะรวบรวมศิษย์ดีๆ 2-3 คนให้เจ้าเมื่อถึงเวลาแล้วให้พวกเขาเข้าสำนักของเราแต่อย่าทำอะไรเกินเลยหยวนหงสัญญาเขารู้ว่าเย่ฟู่เทียนแค่ล้อเล่นเสี่ยวมู่อยู่เป็นศิษย์หญิงเย่ฟู่เทียนสามารถทำอะไรกับเธอได้บ้าง พวกเขาแค่ล้อเล่น นั่นคือข้อตกลงเย่ฟู่เทียนกล่าว ข้าจะรอวันนั้นข้าจะรักษาคำพูดหยวนหงสัญญา ข้าจะให้คำพูดของข้าแทนหยวนหงผู้อาวุโสของตระกูลหยวนอย่างยิ้มในขณะที่เขาพูด เช่นนั้นข้าขอกราบขอบคุณเย่ฟู่เทียนไม่ได้ลงรายละเอียดและเพียงแค่เล่าเรื่องแผนของเขาในลักษณะล้อเล่นตระกูลหยวนหยางจะเข้าใจเขาโดยธรรมชาติเมื่อถึงเวลามันขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าพวกเขาจะทำอะไร เขาไม่สามารถอธิบายรายละเอียดแผนของเขาอย่างละเอียดเหมือนที่เขาบอกกับเสี่ยวตันเขาต้องซ่อนความจริงไว้เล็กน้อย เย่ฟู่เทียนคุยกันอยู่พักหนึ่งจากนั้นจึงไปให้พรกับสำนักเซินเทียนและอาณาจักรสวรรณานเทียนเพื่อขอบคุณพวกเขาสำหรับการกระทำของพวกเขานอกสุสานโบราณนี้เป็นเพียงวิธีกระชับความสัมพันธ์ของพวกเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะเป็นพันธมิตรของเขาหากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตแต่เขาต้องการให้พวกเขาไม่เป็นศัตรูของเขาเมื่อถึงเวลานั้น หลังงานเลี้ยงเหล่านักสู้ที่ทรงพลังของฝ่ายต่างๆก็แยกย้ายกันไปแม้ว่าตระกูลเสี่ยวจะให้พวกเขาอยู่ต่ออย่างสุภาพแต่นั่นก็เป็นเพียงพิธีการไม่มีกลุ่มใดที่จะคงอยู่จริง มันเป็นตอนเย็นเย่ฟู่เทียนกล่าวคำอำลาและเตรียมจะจากไป อาจารย์ขออยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันไม่ได้หรือเสี่ยวมู่อยู่ถ่ายเย่ฟู่เทียน ท่านเย่มู่อยู่ไม่ผิดการเดินทางครั้งนี้เป็นไปอย่างเร่งรีบและเรายังไม่ได้ปฏิบัติต่อท่านอย่างเหมาะสมถ้าท่านไม่มีเรื่องด่วนต้องดูแลจะรีบร้อนไปทำไม เสี่ยวตันก็พยายามทำให้เขาอยู่คงจะดีถ้าเย่ฟู่เทียนสามารถอยู่และให้คำแนะนำรุ่นน้องของตระกูลเสี่ยวได้ถ้าเขาสนใจพวกเขาสักคนเย่ฟู่เทียนอาจรับพวกเขาไว้เป็นศิษย์ของเขาและเลี้ยงดูพวกเขาเหมือนที่เขาทำกับเสี่ยวมู่หยู เสี่ยวมู่หยูพอยักหน้าอย่างจริงจังเธอมองที่เย่ฟู่เทียนอย่างโหยหาและพูดว่าข้าไม่มีโอกาสได้รับใช้ท่านออย่างดี เย่ฟู่เทียนมองไปที่การแสดงออกที่น่าสมเพชของเสี่ยวมู่หยูเสี่ยวมู่หยูดึงแขนเสื้อของเขาเขาทนไม่ไหวที่จะจากไป มู่อยู่พวกเราคือตระกูลเจ้าไม่จำเป็นต้องแสดงท่าทางต่อหน้าข้าเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม การแสดงออกของเสี่ยวมู่อยู่มืดลงเธอปล่อยมือและกลอกตาไปทางเย่ฟู่เทียนท่านไม่ได้บอกว่าท่านต้องการให้ลูกศิษย์ของท่านรับใช้อย่างดีข้าทนไม่ได้จริงๆที่จะเห็นท่านจากไปในเร็วๆนี้ ข้าเชื่อเจ้าเย่ฟู่เทียนพูดด้วยรอยยิ้มอย่างไรก็ตามเธอแสดงเกินจริงมากกว่าเมื่อก่อนข้ออ้างของเธอชัดเจนเกินไปเธอประเมินเขาต่ำไปในฐานะอาจารย์ของเขา เย่ฟู่เทียนหันไปมองเสี่ยวตันและคนอื่นๆและพูดว่าผู้อาวุโสเราจะมีโอกาสมากมายในอนาคตแต่ข้ามีหลายสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ ไม่เป็นไรเสี่ยวตันไม่ได้ยืนยันหลังจากที่เขาเห็นว่าเย่ฟู่เทียนตั้งใจที่จะจากไปเขาบอกว่ามาบ่อยๆถ้าท่านมีเวลาเจ้าสามารถแจ้งให้เราทราบหากเจ้าประสบปัญหาใดๆไม่เป็นอะไรขอบคุณพี่เย่ฟู่เทียนพยักหน้าข้าจะไป จากนั้นเขาก็พูดกับเสี่ยวมู่อยู่ว่าเจ้าได้กลายเป็นเทพธิดาแห่งตระกูลเสี่ยวแล้วเจ้าต้องฝึกฝนให้ดีในฐานะที่เป็นหัวหน้าศิษย์เจ้าต้องไม่ทำให้ชื่อเสียงของข้าเสื่อมเสีย ข้ารู้เสี่ยวมู่อยู่พูดด้วยความหงุดหงิด ข้ากำลังจะไปแล้วเย่ฟู่เทียนกล่าวจากนั้นเขาก็ออกไปพร้อมกับเซียชิงหยวนและอีก3คนในกลุ่มของเขากลุ่มของเขาหายไปในพริบตา เสี่ยวมู่อยู่ลากชุดยาวสีดำของเธอแล้วเดินไปข้างหน้าเธอหยุดเมื่อไปถึงหน้าบันไดเท่านั้นเธอรู้สึกงุนงงเมื่อมองดูร่างที่ค่อยๆหายไปในขอบฟ้า โชคชะตาเป็นสิ่งมหัศจรรย์เธอจำได้ว่าเธอได้พบกับเย่ฟู่เทียนเพราะเขาคว้าดอกบัวของเธอในสุสานของเหล่าทวยเทพสำหรับเซียชิงหยวน ตอนนี้เขากลายเป็นผู้มีพระคุณของเธอแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่เหมาะสมมากแต่เขาก็ทิ้งความประทับใจลึกๆไว้ในใจเธอพวกเขามีปฏิสัมพันธ์กันเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่เขาได้รับตำแหน่งสำคัญในใจของเธอ เจ้าทนไม่ได้ที่เขาจะจากไปงั้นหรือเสี่ยวตันถามขณะเดินไปข้างเสี่ยวมู่หยู นิดหน่อยเสี่ยวมู่หยูพอยักหน้าขณะที่เธอพูด เด็กคนนั้นยอดเยี่ยมมากใครจะรู้ว่าพายุแบบไหนที่พวกเขาจะสร้างใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ตอนนี้ที่พวกเขาจากไปเสี่ยวตันพึมพำเราทำได้แค่รอดู เห็นได้ชัดว่าเขาคิดถึงเย่ฟู่เทียนอย่างมาก เย่ฟู่เทียนยังคงฝึกฝนอย่างเงียบๆเมื่อเขากลับไปที่สำนักเซินเทียน เวลาผ่านไปโดยที่เขาไม่รู้ครึ่งปีผ่านไปเย่ฟู่เทียนไม่ได้สร้างปัญหาในช่วงเวลานี้ไม่มีใครในสำนักเซินเทียนรบกวนเขา ครึ่งปีต่อมาเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาได้ออกจากสำนักเซินเทียนอย่างลับๆอย่างไรก็ตามเขายังคงได้รับความสนใจจากหลายคน ท้ายที่สุดผู้คนจำนวนมากในพื้นที่นอกสำนักเซินเทียนต่างก็ให้ความสนใจเย่ฟู่เทียนอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าเย่ฟู่เทียนผู้ซึ่งฝึกฝนอย่างเงียบๆมาเป็นเวลา1 ปีจะหายไปพร้อมกับกลุ่มที่เหลือของเขาในทันใดในวันรุ่งขึ้นเมื่อมีคนมาที่วิหารหลายคนพวกเขาก็รู้ว่าว่างเปล่ารูปแบบการต่อสู้ก็ถูกทำลายเช่นกันราวกับว่าเย่ฟู่เทียนไม่เคยมาที่นี่ สำนักเซินเทียนได้รับกระแสข่าวอย่างเป็นธรรมชาติอย่างไรก็ตามสำนักเซินเทียนและเย่ฟู่เทียนมีความสัมพันธ์ในการทำธุรกรรมโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่สนใจว่าเย่ฟู่เทียนจะอยู่หรือไม่ ในอาณาจักรเทียนเหอภายในเทือกเขาสถานที่แห่งนี้รู้สึกเหมือนสวรรค์มันเงียบมากไม่มีใครรบกวนพื้นที่ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังฝึกอยู่บนยอดเขาเธอถูกล้อมรอบด้วยเจตจำนงดาบ อย่างไรก็ตามดูเหมือนเธอจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างเธอลืมตาขึ้นและแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพียงเพื่อเห็นรัศมีอันทรงพลังที่ส่องลงมารอบตัวเธอ การแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเธอหันกลับมาและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่ปรมาจารย์ของเธอรู้ถึงเจตจำนงของเธอแล้วเขายืนอยู่ต่อหน้าเธออย่างเงียบๆผิงอันมันคือลุงของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งสายทานสวรรค์กล่าวซูผิงอันแช่แข็งครู่หนึ่งแล้วหันกลับมามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเธอเห็นร่างหนึ่งลงมาจากฟากฟ้าเขามีผมสีขาวและสวมชุดคลุมสีขาวเขามีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อมันคือเย่ฟู่เทียน ร่างของเย่ฟู่เทียนลงมาต่อหน้าซูผิงอันเขาเอื้อมมือออกไปและลูบใบหน้าของซูผิงอันและพูดว่าซูผิงอันการฝึกฝนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ของเขาเสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อเขาลูกชายของเขาได้ฆ่าตัวตายด้วยและทิ้งซูผิงอันคนเดียวไว้เบื้องหลังเย่ฟู่เทียนเห็นซูผิงอันเป็นรุ่นน้องและตระกูลอย่างแท้จริง ข้าผ่านระดับแรกมาแล้วซูผิงอันกล่าวท่านอาจารย์ท่าทางของท่านเปลี่ยนไปแล้ว อาจารย์ลุงของเจ้าเป็นเหรินหวงแล้วผู้อาวุธสายทานสวรรค์กล่าวเขาเดินไปดูนักสู้ที่ทรงพลังในอากาศและถามว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นพันธมิตรของเจ้าหรือเปล่า เย่ฟู่เทียนพยักหน้าพวกเรามาที่นี่เพื่อพาท่านออกจากภูเขาท่านปรมาจารย์ เพื่ออะไรผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ถาม เย่ฟู่เทียนบอกผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ว่ามีแผนจะจัดตั้งสำนักที่อาณาจักรอาณาสวรรค์ ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์เงียบไป ข้าจะดึงดูดความสนใจของตระกูลเซินอย่างแน่นอนถ้าข้าจากไปดูเหมือนว่าตระกูลเซินจะให้อภัยข้าตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่พวกเขาก็คอยจับตาดูข้าอยู่เสมอผู้อาวุโสสายทานสวรรค์กล่าว ดังนั้นเราจะต้องสร้างปัญหาให้จักรพรรดิไท่ซวนและดึงสมาชิกของตระกูลเสี่ยวเข้ามาในสำนักเมื่อถึงเวลานั้นด้วยวิธีนี้เราจะสามารถต้านทานแรงกดดันของตระกูลเซินได้เย่ฟู่เทียนกล่าว ไม่เป็นอะไรผู้อาวุโสสายทานสวรรค์พยักหน้ามาแจ้งข้าเมื่อถึงเวลาข้าจะไปที่นั่นโดยตรง ไม่เป็นอะไรเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขาหันกลับมาและเห็นอินทรีน้อยบินอยู่ข้างๆนี่คือคู่หูสัตว์อสูรของข้าความคิดของมันเชื่อมโยงกับข้ามันจะอยู่ที่นี่เพื่อที่ข้าจะได้แจ้งให้เจ้าทราบเมื่อถึงเวลาเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยวิธีนี้เขาไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่นี่อีก ดีแล้วผู้อาวุโสสายทานสวรรค์พยักหน้า ในกรณีนี้ข้าจะต้องกลับไปที่อาณาจักรอาณาสวรรค์ก่อนเย่ฟู่เทียนกล่าวโดยตรงเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่ ไปผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ไม่ได้พยายามรั้งเขาไว้เย่ฟู่เทียนพยักหน้าจากนั้นมองไปที่ซูผิงอันและกล่าวว่าซูผิงอันฝึกฝนหนักเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าสามารถมาสู่อาณาจักรอาณาสวรรค์กับปรมาจารย์และฝึกฝน ข้ารู้ซูผิงอันพยักหน้าอาจารย์ลุงของเธอเห็นว่าเธอเป็นเด็กแต่ระดับการฝึกฝนของเธอไม่ต่ำปรมาจารย์ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขาผ่านอากาศและจากไปเขานำกลุ่มของเขาจากที่นี่กลับไปยังอาณาจักรอาณาสวรรค์ The Legend of Futian ตอนที่ 1680 กลับสู่อาณาจักรอาณาสวรรค์ เมื่อเร็วๆนี้อาณาจักรอาณาสวรรค์ไม่สงบสุขในปีที่ผ่านมาความขัดแย้งยังคงประทุขึ้น ที่มาของความขัดแย้งเกิดจากการปะทะกันในสุสานของเหล่าทวยเทพซูหวงซุนจากตระกูลหนูสีม่วงทองได้ฆ่าสมาชิกของราชวงศ์อาณาสวรรค์และเข้าร่วมกองกำลังกับกลุ่มของเย่ฟู่เทียนเพื่อต่อสู้กับพวกเขา ราชวงศ์อาณาสวรรค์จะทนต่อการหักหลังเช่นนี้ได้อย่างไร หลังจากที่กองกำลังระดับสูงกลับสู่อาณาจักรอาณาสวรรค์สงครามครั้งใหญ่ก็ประทุขึ้น ปัจจุบันตระกูลหนูสีม่วงทองได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับบนสุด3ชิ้นพลังการต่อสู้ของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน แม้ว่าจะยังเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะเข้าสู่ราชวงศ์อาณาสวรรค์แต่จักรพรรดิหนูสีม่วงทองก็ฉลาดแกมโกง เขาไม่ได้อยู่ในตระกูลหนูสีม่วงทองเลยแทนที่จะเป็นผู้นำตระกูลหนูสีม่วงทองชั้นยอดนอกอาณาเขตของเขาสิ่งนี้ทำให้ราชวงศ์อาณาสวรรค์ระมัดระวังเขาไม่กล้าส่งกองกำลังไปทำลายตระกูลหนูม่วงทองโดยตรง ท้ายที่สุดสองผู้ปกครองตระกูลของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อันกว้างใหญ่ยังมีชีวิตอยู่หากราชวงศ์อาณาสวรรค์ทำลายตระกูลหนูสีม่วงทอง จักรพรรดิหนูม่วงทองก็จะเป็นเหมือนผู้ปกครองสองตระกูลของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อันกว้างใหญ่และเป็นปัญหาในอนาคตสำหรับราชวงศ์อาณาสวรรค์ ดังนั้นราชวงศ์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์จึงให้ทางออกแก่ตระกูลหนูม่วงทองหากพวกเขามอบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามให้ราชวงศ์อาณาสวรรค์เขาจะปล่อยให้อดีตผ่านไป ตระกูลหนูสีม่วงทองได้รับเพียงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด3อาวุธและพวกเขาก็สามารถทำเช่นนั้นได้โดยการรุกรานราชวงศ์อาณาสวรรค์อย่างสมบูรณ์พวกเขาจะมอบสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ด้วยคำพูดจากอีกฝ่ายได้อย่างไร ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงหยุดนิ่งจักรพรรดิหนูสีม่วงทองเพียงตกลงที่จะมอบอุปกรณ์พิธีกรรมเพียงชิ้นเดียวเพื่อตัดสินความแค้นระหว่างพวกเขา จักรพรรดิหนูสีม่วงทองไม่ใช่คนโง่ถ้าเขายอมมอบอุปกรณ์พิธีกรรมทั้งสามจริงๆคู่ต่อสู้ของเขาจะปล่อยมันไปจริงๆหรือไม่ เขากลัวว่าหากเขาทำเช่นนั้นราชวงศ์อาณาสวรรค์จะทำลายพวกเขาทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึง การเพิ่มขึ้นของจักรพรรดิหนูม่วงทองแต่เดิมนั้นเจ้าเล่ห์เขาได้เห็นการกระทำที่น่ารังเกียจมากมายและได้ทำความทารุณหลายครั้งด้วยตัวเขาเอง เขาเคยหักหลังและสังหารอาจารย์ของเขามาก่อนเขาจะประนีประนอมกันง่ายๆได้อย่างไรตอนนี้ หลังจากนั้นราชวงศ์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์ได้ก้าวถอยหลังไปอีกก้าวและเรียกร้องเพียง2อุปกรณ์ประกอบพิธีกรรมแขนศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดการเรื่องนี้ จักรพรรดิหนูสีม่วงทองยังไม่เห็นด้วยราชวงศ์อาณาสวรรค์ทำงานอย่างใกล้ชิดกับวังสวรรค์ม่วงราชวงศ์อาณาสวรรค์อาจทำพิธีกรรมให้กับวังสวรรค์ม่วง หากกองกำลังทั้งสองก่อตัวเป็นพันธมิตรกันพวกเขายังคงสามารถกวาดล้างตระกูลหนูม่วงทองออกจากพื้นโลกได้ อย่างไรก็ตามตระกูลหนูสีม่วงทองไม่ได้โง่เขลาที่จะปฏิเสธราชวงศ์อาณาสวรรค์และยังคงลากต่อไปในการเจรจา ในระหว่างกระบวนการนี้การต่อสู้เล็กๆน้อยๆยังคงเกิดขึ้นและผู้ฝึกฝนจำนวนมากจากตระกูลหนูสีม่วงทองเสียชีวิต พวกเขาหากำลังเสริมและขอความช่วยเหลือจากตระกูลปีศาจในอาณาจักรอาณาสวรรค์อย่างไรก็ตามไม่มีใครตอบรับเพื่อให้ความช่วยเหลือ กองกำลังของอาณาจักรปีศาจเดิมที่ดูถูกตระกูลหนูสีม่วงทองแม้ว่าพวกเขาจะได้เข้าร่วมกองกำลังกับเย่ฟู่เทียนในสุสานของเหล่าทวยเทพบนพื้นผิวดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นพันธมิตรเดียวกันกับตระกูลหนูสีม่วงทอง อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่บุคคลชั้นนำ 2-3 คนในหมู่รุ่นน้องของตระกูลปีศาจกลับมาโดยได้สร้างกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์ทุกอย่างยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น ตระกูลหนูสีม่วงทองไม่รวมอยู่ในแผนของเย่ฟู่เทียนเลยนั่นหมายความว่าเย่ฟู่เทียนตั้งใจมอบอุปกรณ์พิธีกรรม3ชิ้นเพื่อปลุกปั่นความขัดแย้ง สำหรับอุปกรณ์พิธีกรรมระดับบนสุดทั้ง3พวกเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้นหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเย่ฟู่เทียนราชวงศ์อาณาสวรรค์และตระกูลหนูม่วงทองคงไม่มีทางหนีพ้นเมื่อถึงเวลานั้นอุปกรณ์พิธีกรรมจะไม่กลับมาอยู่ในมือของเย่ฟู่เทียนหรอกหรือ หลังจากที่สมาชิก 2-3 คนของตระกูลปีศาจที่สามารถสร้างกงล้อศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์กลับมาพวกเขาก็ได้รับการฝึกฝนอย่างสันโดษ ข่าวว่าพวกเขากลายเป็นเหรินหวงได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาผู้คนจากโลกภายนอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาได้บุกทะลวงไปยังขั้นถัดไปแล้วมีเพียงกองกำลังของพวกเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ตอนนี้พวกเขาเพียงแค่รอข่าวที่จะมาถึงเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าเย่ฟู่เทียนกำลังจะคาดทางของเขากลับมาที่นี่ วันนั้นก็ควรจะอยู่เมื่อไกลเกินไป ในดินแดนของเทพมังกรในอาณาจักรปีศาจในอาณาจักรอาณาสวรรค์ สำหรับเทพมังกรทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่มีอะไรผิดปกติ ตอนนี้มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วเหล่าเทพมังกรมีข่าวลือว่าหลงเฉินอาจจะกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจไปแล้วและเขาอาจจะทะลวงผ่านไปยังขั้นต่อไปในสำนักเทียนเซินแล้วอย่างไรก็ตามข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน หลังจากที่เขากลับมาที่นี่หลงเฉินก็อยู่อย่างสันโดษบนภูเขาเทพมังกรและไม่ได้ออกมาเลยผู้อาวุโสในหมู่เทพมังกรก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันดังนั้นจึงมีเพียงข่าวลือเท่านั้นไม่มีใครรู้ความจริง ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจแห่งเทพมังกรหลายคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในระยะไกลรัศมีปีศาจของพวกเขาปั่นป่วน มีออร่าที่ทรงพลังมาก 2-3 ดวงมุ่งหน้ามาทางพวกเขา ในไม่ช้าแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็ส่องลงมาและกลุ่มเงาก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเทพมังกรมังกรจำนวนมากบินขึ้นไปบนฟ้าและคำรามใส่ผู้เข้ามาแสดงถึงความเกลียดชัง กลุ่มนี้กล้าบุกรุกเทพเจ้ามังกรโดยตรงจริงหรือ ร่างสองสามร่างเดินออกมาจากป้อมปราการเทพเจ้ามังกรม่วงทองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทิวเขาเมื่อพวกเขาแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพวกเขาเห็นชายหนุ่มผมขาวชั้นนำเพียงชำเลืองมองผมสีเงินของเขาพลิ้วไสวในสายลมขณะที่เสื้อคลุมสีขาวพลิ้วไสวอารมณ์ของเขาไม่มีใครเทียบได้ พวกเจ้าทุกคนถอยออกไปเสียงหนึ่งดังขึ้นมังกรทั้งหมดที่อยู่ในท้องฟ้าถอยกลับคนที่เคยเห็นเย่ฟู่เทียนมาก่อนรู้ว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่ม เย่ฟู่เทียนและกลุ่มก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หยุดมุ่งหน้าตรงไปยังป้อมปราการเทพเจ้ามังกรม่วงทองที่สูงที่สุดซึ่งอยู่ไกลออกไปเหนือป้อมปราการเทพเจ้ามังกรสีม่วงทองบนภูเขามังกรขนาดใหญ่หมุนเป็นเกลียวฉากนั้นน่าประทับใจอย่างยิ่ง เงาตระหง่านสวมชุดยาวสีม่วงทองสวมมงกุฎบนศีรษะเดินไปข้างหน้าอารมณ์ของเขาไม่ธรรมดาการจ้องมองเพียงครั้งเดียวทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด นี่คือปรมาจารย์แห่งเทพมังกรราชาแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิมังกรม่วงทอง ร่างของกลุ่มเย่ฟู่เทียนลงมายังขั้นบันไดของป้อมปราการเทพมังกรพวกเขาเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปที่จักรพรรดิมังกรสีม่วงทองบนท้องฟ้าเบื้องบน ข้าคือผู้น้อยเย่ฟู่เทียนฝ่าบาทจักรพรรดิมังกรเย่ฟู่เทียนโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการสังเกตของผู้อื่นเราจึงปรากฏตัวโดยตรงภายในอาณาเขตของเทพมังกรขอให้ฝ่าบาททรงอภัยการบุกรุกของเรา มันไม่มีประโยชน์อะไรจักรพรรดิมังกรม่วงทองกล่าวอย่างเมินเฉยสายตาเผด็จการของเขากวาดสายตาไปทั่วฝูงชนและเขากล่าวว่าพวกเจ้าทุกคนไปได้แล้ว เข้าใจแล้วมังกรต่างๆเต็มไปด้วยความสงสัยแต่พวกมันก็ยังออกจากพื้นที่ ปรมาจารย์มังกรยินดีต้อนรับเย่ฟู่เทียนเป็นการส่วนตัวกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังเย่ฟู่เทียนก็มีพลังมากเช่นกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นผู้ฝึกตนประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อันกว้างใหญ่ ทำไมพวกเขาถึงมาที่เทพมังกรโดยตรง กลุ่มของเย่ฟู่เทียนและราชวงศ์อาณาสวรรค์เป็นศัตรูที่สาบานประเภทที่จะไม่หยุดจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะถูกเช็ดออกจากพื้นโลก เป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติที่พวกเขาจะปรากฏในอาณาเขตของราชวงศ์อาณาสวรรค์อย่างเปิดเผยราชวงศ์อาณาสวรรค์จะทุ่มสุดตัวเพื่อพยายามฆ่าพวกเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นจุดแวะพักแรกของพวกเขาเมื่อกลับไปยังอาณาจักรอาณาสวรรค์คืออาณาเขตของเทพมังกร ขึ้นมาเลยประมาจารย์มังกรพูดกับเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนพยักหน้าและส่วนหนึ่งของกลุ่มก็เดินขึ้นบันไดไปอย่างไรก็ตามหลายคนยังคงอยู่ด้านล่าง จัดห้องให้พวกเขาพักผ่อนอย่าให้คนภายนอกรู้เรื่องนี้ประมาจารย์มังกรสั่งน้ำเสียงของเขาดูสง่างามและน่าเกรงขามอย่างยิ่ง เข้าใจแล้ว บริวารมังกรเดินออกมาจากด้านข้างและมุ่งหน้าลงไปจัดห้องสำหรับผู้คนด้านล่าง เย่ฟู่เทียนแอบอนุมัติภายในจักรพรรดิมังกรสีม่วงทองเข้าใจว่าเย่ฟู่เทียนต้องการทำอะไรโดยการกลับมาในครั้งนี้ดังนั้นเขาจึงได้รับคำสั่งชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวการกลับมาของเย่ฟู่เทียนรั่วไหลออกไป หากข่าวการกลับมาของเย่ฟู่เทียนรั่วไหลออกไปสู่หูของราชวงศ์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์อนัสวรรค์ต้องการทำลายราชวงศ์อนัสวรรค์ในคราวเดียวคงไม่ง่ายนัก เข้าไปคุยกันข้างในเถอะประมาจารย์มังกรหันหลังและนายเย่ฟู่เทียนเข้าไปในป้อมปราการเทพมังกรในเวลาเดียวกันเขาสั่งอัญเชิญหลงเฉิน ด้านในของป้อมปราการเทพมังกรเป็นสีทองอร่ามมังกรขนาดใหญ่ถูกแกะสลักไว้บนเสาหินและดูสง่างามอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานที่นี่มีขนาดใหญ่มากแค่ชั้นในก็สูงหลายร้อยเมตรแล้วมันถูกสร้างขึ้นภายในทิวเขาและงดงามมาก เย่ฟู่เทียนนำเจียงเฉิงจือฮั่วเจียงซานหยูเซิงและคนอื่นๆมาด้วยเท่านั้น นั่งอาจารย์มังกรกล่าวตัวเขาเองนั่งอยู่ในที่นั่งของจักรพรรดิมังกรจากนั้นเขาก็หันไปหาเย่ฟู่เทียนและพูดว่าขอบคุณมากที่ช่วยหลงเฉิน ผู้อาวุโสเจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพมากข้าไม่ได้ช่วยเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าเย่ฟู่เทียนตอบ หลงเฉินจะเข้ามาแทนที่ข้าในอนาคตสิ่งต่างๆสมบูรณ์แบบกว่าที่ข้าวางแผนไว้สำหรับคำขอก่อนหน้านี้ของเจ้าข้าก็รู้เช่นกัน การก่อตั้งสำนักในอาณาจักรอาณาสวรรค์ไม่ใช่ปัญหาเทพมังกรของเรายินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ปรมาจารย์มังกรกล่าวอย่างเด็ดขาด คำทำนายบอกล่วงหน้าว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับภูเขาต้นกำเนิดของอาณาจักรปีศาจล้วนเป็นการยืนยันสิ่งหนึ่งอำนาจในอาณาจักรอาณาสวรรค์กำลังจะเปลี่ยนไปนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ปรมาจารย์มังกรก็ไปที่กูตงหลิวข้างๆเย่ฟู่เทียนกูตงหลิวสืบทอดคำสอนของราชาปีศาจ ขอบคุณมากฝ่าบาทจักรพรรดิมังกรเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าผู้เยาว์ไม่มีความตั้งใจที่จะแสวงหาอำนาจในการก่อตั้งสำนัก ข้าเพียงต้องการให้สำนักฝึกตนของอาณาจักรอาณาสวรรค์อย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือผู้ฝึกตนจากแดนปีศาจและพัฒนาความสามารถของอาณาจักรอาณาสวรรค์ในอนาคตหากร่างอื่นเช่นหลงเฉินปรากฏในเทพมังกรข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทำแบบเดียวกันกับหลงเฉินได้ ก่อนหน้านี้แม้ว่าผู้อาวุโสกูเทียนซิงกล่าวว่าเขาต้องการสร้างศิษย์พี่สามของข้าเป็นราชาองค์ใหม่แต่ศิษย์พี่สามของข้าก็มีความคิดเช่นเดียวกับข้า เขาเพียงต้องการถ่ายทอดคำสอนที่สำนักเท่านั้นในอนาคตหากร่างของอาณาจักรจักรพรรดิปรากฏอยู่ในอาณาจักรอาณาสวรรค์ของเราจริงๆแล้วเย่ฟู่เทียนยืนยัน ปรมาจารย์มังกรเข้าใจสิ่งที่เย่ฟู่เทียนตั้งใจจะพูดโดยธรรมชาติเย่ฟู่เทียนต้องการที่จะทำให้จิตใจของเขาสบายใจว่าเขาจะไม่ต่อสู้เพื่อครอบงำอย่างไรก็ตามหากจักรพรรดิปรากฏตัวในโลกจริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูดมากบุคคลนั้นจะกลายเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรราณสวรรค์อย่างแน่นอน หรือบางทีไม่จำเป็นต้องมีจักรพรรดิ ความร่วมมือระหว่างเทพมังกรและเย่ฟู่เทียนก็เป็นวิธีที่เทพมังกรจะเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดนี้มิฉะนั้นหากพวกเขาถูกแยกออกโดยสมบูรณ์เย่ฟู่เทียนจะร่วมมือกับกองกำลังอื่นๆและพวกเขาจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เย่ฟู่เทียนกำลังทำในสิ่งที่กูเทียนซิงเองไม่สามารถทำได้ในวันนั้นคนประเภทนี้ยากที่จะพบเห็นได้แม้จะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม ถ้าคนที่เพิ่งไปถึงขั้นเหรินหวงได้พูดเรื่องนี้กับปรมาจารย์มังกรบุคคลนั้นน่าจะถูกปรมาจารย์มังกรฆ่าทันทีด้วยการตบ แล้วราชวงศ์อาณสวรรค์และวังสวรรค์ม่วงหล่าเจ้าพร้อมจะทำอะไรกับพวกเขาอาจารย์มังกรถามเรื่องนี้ต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนก่อนที่จะก่อตั้งสำนัก เย่ฟู่เทียนกล่าวว่าที่ตั้งของสำนักจะอยู่ในอาณาเขตของราชวงศ์อาณาสวรรค์นั่นคือศูนย์กลางของอาณาจักรราณสวรรค์ นี่ยังบอกเป็นในว่าก่อนหน้านั้นราชวงศ์อาณาสวรรค์จะหายไปอย่างแน่นอน ฝ่าบาทจักรพรรดิมังกรโปรดช่วยข้าแจ้งกองกำลังอื่นๆและขอให้พวกเขารวมตัวกันที่นี่เพื่อหารือเรื่องนี้เย่ฟู่เทียนถามเนื่องจากเขาได้ตัดสินใจที่จะลงมือเขาจะทำมันในคราวเดียวและไม่ปล่อยให้หละหลวม ราชวงศ์แห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลเขาต้องตายพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้เขารอดชีวิตมาที่นี่ได้ไม่อย่างนั้นเขาจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต